10อาชีพขายของกินขายดีในตลาดนัด ในสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แปรปรวนเปลี่ยนผันกันทุกวันทำให้พนักงานออฟฟิศพนักงานประจำพนักงานโรงงานหลายๆแห่งถูกเลิกจ้างกันไป หลายๆคนอาจหาหนทางสร้างอาชีพใหม่ยังไม่ออก ลองมาดูอาชีพที่น่าสนใจ เริ่มต้นด้วยทุนไม่มากจนเกินไป เป็นสินค้าขายดีที่จำเป็นต่อผู้ซื้อจะขายตามตลาดนัดหรือหน้าบ้านก็ได้ จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. ขายยำ ยำถือเป็นอาหารขายดีในตลาดนัดที่ไม่ควรมองข้าม เพราะขายให้กลุ่มคนเดินตลาดนัดได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ชอบทานยำรสแซ่บๆ อีกทั้งสามารถต่อยอดทำขายได้หลายเมนู เช่นยำรวมมิตร ยำวุ้นเส้น ยำหมูยอ ยำปลาแซลมอน ยำทะเล และอีกหลากหลายสารพัดยำ โดยขายเริ่มต้นถุงละ 30-50 บาท หากต้นทุนก็ยังเหลือกำไรครึ่งต่อครึ่ง ซึ่งเป็นเมนูซื้อง่ายขายคล่อง 2. ขายข้าวเหนียวไก่ย่างไก่ทอด เมนูนี้นั้นต้องถือเป็นของกินยอดนิยมของทุกวัย ไก่ย่างหรือไก่ทอดพร้อมข้าวเหนียว เป็นอาชีพขายตลาดนัดได้ทุกตลาด ขายได้ทั้งเช้ากลางวันและเย็น หัวใจสำคัญก็คือ ไก่ทอดต้องกรอบนอกนุ่มใน ทอดให้สุก ซึ่งสูตรหมักไก่แล้วนำไปทอด รสชาติต้องไม่เค็มไปหรือจืดไป ส่วนข้าวเหนียวก็ฝึกนึ่งให้นุ่ม ไม่แฉะไม่แข็ง เตรียมตักใส่ถุงพร้อมแบ่งขายง่ายๆในตลาดนัด โดยกำไรมาจากการขายข้าวเหนียวถุงละ 5-10 บาท เก็บเล็กผสมน้อยรับรองเปิดขายตลาดนัดได้จับเงินสดหลักพันแน่นอน 3. ขายลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นทอด จัดว่าเป็นอีกหนึ่งของกินเล่นตามตลาดนัดยอดฮิตไม่แพ้เมนูอาหารชนิดอื่นๆ โดยลูกชิ้นปิ้งหรือลูกชิ้นทอดจะทอดแบบระเบิด หรือไม่ระเบิดก็ขายได้แน่นอน โดยทีเด็ดของมันก็คือน้ำจิ้ม ซึ่งสามารถหาสูตรจากอินเทอร์เน็ตได้ มีทั้งสูตรน้ำจิ้มมะขามแบบหวาน หรือสูตรเผ็ดใส่พริกป่นเยอะๆ หรือจะสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่พริกขี้หนูเยอะๆ บวกกับลูกชิ้นมีคุณภาพ ไม่คาวไม่เหนียว ถ้าทำอร่อยขายได้ยาวๆ ได้ลูกค้าประจำติดใจร้านอย่างแน่นอน 4. ขายหมึกย่าง หมึกย่างถือเป็นเมนูกินเล่นเป็นกับแกล้มก็ได้ เพราะนับเป็นของอร่อยที่ยั่วน้ำลายและน่ากิน ไปตลาดนัดที่ไหน ต้องมีลูกค้ายืนมุงต่อแถวสั่งแน่นทุกร้าน ขายเสียบไม้เล็กไม้ใหญ่ เฉลี่ยราคาไม้ละ 10-30 บาท หากหมึกย่างมีความสดได้คุณภาพและอร่อย บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวแซ่บถึงใจ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดเกลี้ยงแน่นอน 5. ขายข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอดเป็นของว่างและรองท้องได้ดีที่สุด ทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น รวมไปทั้งมื้อดึก และเป็นอาชีพตลาดนัดที่ฮอตฮิตที่สุด โดยรูปแบบการลงทุนและการขายไม่แตกต่างเท่าไหร่กับข้าวเหนียวไก่ทอด เพราะต้นทุนวัตถุดิบที่นำมาทำขายนั้นพอๆกัน ตัวแปรก็คือราคาเนื้อหมูและเนื้อไก่ณเวลานั้นๆ โดยสามารถขายได้ทั้งเนื้อหมูทอด 3 ชั้นทอด กระดูกอ่อนหมูทอด ขายขีดละ 30-50 บาท คู่กับข้าวเหนียวซื้อง่ายขายคล่อง 6. ขายน้ำผลไม้ปั่น น้ำผลไม้ปั่นเป็นเครื่องดื่มขายง่าย ลงทุนน้อย และได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่สุด โดยลงทุนเครื่องปั่นผลไม้ 1,000 ถึง 2,000 บาท นอกนั้นก็ลงทุนซื้อผลไม้สด เช่น ส้ม แตงโม สตรอเบอรี่ สับปะรด แคนตาลูป แก้วมังกรเป็นต้น โดยราคาก็ขึ้นลงตามฤดูกาลนั้นๆ เครื่องปรุงก็เช่น หัวเชื้อแต่งกลิ่น น้ำเชื่อม น้ำตาล เกลือ แก้ว หลอด น้ำแข็ง ซึ่งที่ไล่เรียงมานี้ลงทุนเฉลี่ยไม่เกิน 3,000 บาท ก็สามารถเปิดร้านขายที่ตลาดนัดได้แล้ว โดยจะขายแก้วละ 30-35 บาท ยิ่งฤดูร้อนนั้นยิ่งขายดีเป็น 2 เท่า 7. ขายข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว เมนูพื้นๆที่แสนอร่อยยามหิวโหย เริ่มเป็นที่นิยมในตลาดนัดตอนเย็นและตลาดนัดกลางคืน เนื่องจากลูกค้าทุกเพศทุกวัยกินได้ บางร้านให้อิสระแก่ลูกค้าได้เลือกวัตถุดิบที่จะใส่เติมลงไปได้ เช่น หมูสับ ปูอัด ผักชี ต้นหอม หัวหอม เมื่อทอดร้อนๆ กลิ่นหอมจะเตะจมูก ดึงดูดให้คนที่เดินผ่านไปมาสนใจได้ และเป็นอาหารที่มีต้นทุนไม่มาก ไม่ต้องตุนของสดไว้หลายวัน 8. ขายชานมไข่มุก ชานมไข่มุกเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ วัยรุ่นวัยทำงาน ทำขายตามตลาดนัดที่เป็นแก้วพลาสติกใส รูปแบบรถพ่วง หรือรูปแบบร้านตามตลาดนัดที่แค่ตั้งโต๊ะทำป้ายร้าน หรือธงญี่ปุ่น โชว์ display ง่ายๆ ดึงดูดลูกค้า โดยจะขายในราคาแก้วละ 25-30 บาท รสชาติที่สมเหตุสมผล ตรงกลุ่มผู้บริโภคที่มาเดินตลาดนัดได้เป็นอย่างดี 9. ขายกับข้าวถุง ร้านกับข้าวหรือเมนูกับข้าวหลากหลายชนิด ที่มัดถุงขายถุงละ 25-30 บาท ก็ได้รับความนิยมอย่างเนืองแน่น เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของตลาดนัดเลยทีเดียว เพราะช่วยลดปัญหาของแม่บ้านสมัยใหม่ ที่ไม่มีเวลาทำกับข้าวให้ครอบครัว ดังนั้นจึงส่งผลให้รายได้ดีมากๆ ยิ่งร้านไหนทำกับข้าวอร่อย ร้านนั้นก็จะขายดีมากๆ เช่นกัน 10. ขายผลไม้ ร้านขายผลไม้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของตลาดนัด ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดที่ขายเป็นกิโล หรือสับขายเป็นถุงถุงละ 10-20 บาท นับว่าได้รับความนิยมไม่ต่างกัน เพราะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่รักสุขภาพมากขึ้น ผลไม้จึงเป็นทางเลือกและตัวช่วยที่สำคัญ อีกทั้งรายได้จากการขายผลไม้ก็ดีใช่ย่อยเลยทีเดียว ครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 แนวทางอาชีพขายของกิน ตามตลาดนัด ตามแหล่งชุมชน หรือจะขายหน้าบ้านก็ได้ ซึ่งก็ต้องอาศัยเคล็ดลับ เทคนิคต่างๆ เข้ามาช่วย เช่นเลือกทำเลที่ดี สินค้าสะอาดถูกหลักอนามัย รสชาติดีอร่อย ปริมาณเหมาะสม และขาดไม่ได้ก็คือ ยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้า ก็หวังว่าคงเป็นแนวทางสำหรับท่านที่ต้องการเริ่มต้นอาชีพได้นะครับ สวัสดีครับ